เมื่อคุณไม่ยอมบอกพนักงานว่าพอได้แล้ว เอ่อโรยชีสไหมครับ นิดหน่อยครับ พอแค่ไหนก็บอกนะครับ ได้ครับ อืม โอเคโรยไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปเที่ยวกับแม่มาคุณจำได้ไหม พอแล้วบอกนะครับ ตามนั้นเลยครับ ตอนขาไปนี่รถติดมากเลยอ่ะ เอาซะผมหัวร้อนแทบแย่ก่อนจะไปถึงที่พักได้ ผมไปเอาชีสเพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา นี่ พอแล้วบอกผมนะครับ แล้วช่วงนี้คุณเป็นไงบ้างอ่ะ เออที่รักคุณบอกเขาหน่อยไหมว่าชีสน่าจะพอได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาชีสเพิ่มให้ครับ ช่วงนี้ก็ดีนะจะ คือว่านั่นผมเอามาจากโรงงานสดๆเลย ฮึบ นี่นะ เฮ้ยเอาไปอีก ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเอาชีสเพิ่มให้อีกนะครับ เฮ้ยจะไปเอาอีกเหรอ ผมลากผู้ผลิตมาแล้วฮะ อะไรอ่ะ คุณบอกเขาหน่อยไหมเรื่องชีสทำการแปรรูปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวผมจะ
ฮึบ เอาไปเยอะๆเลยฮึโอ้โห ท่วมตีนเลยฉันว่าเราควรหยุดใส่ชีสได้แล้วอ่ะ อืม งาม รบกวนกรอกน้ำให้ฉันด้วยค่ะ อืม นี่ไง